มาแต่งมาแป้งให้เพิ่นเอาเก็บดอกไม้ใส่พานใส่หยังเห็ดหมากเห็ดปู อันใดไว้ให้เพิ่นแล้วยายกะ เมื่อเมื่อกะว่า วัดที่ตะวิทกะว่าที่เมื่อล่ะค่ะนางนั่นเขาก็เลยบอกว่า อันนี้อ้าวอย่าเผาเมื่อยายอย่าเผาเมื่อให้ ให้เพิ่น อันนี้ส่งเบิ่งก่อนว่าซั่นบ่ทันแต่งบ่ทันเว้าอีหยังเพิ่นดังสิบัดนี้เพิ่นก็แต่งเพิ่นก็ เว้า แล้วเรียบร้อยเพิ่นก็เลย เอาโทรศัพท์นั่นมามาให้เห็นแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า เมื่อวานนี่พอแต่เอาไหขึ้นเพิ่นก็มามาอัน บัดนี้เพิ่นก็ ถ่ายเอารูปไหถ่ายเอารูปไหแล้วเพิ่นก็เมื่อพอแต่เมื่อแล้วบัดนี้เพิ่นก็นั่งเพราะว่าเพิ่นเป็นคนทรงนะ
ครับ
เพิ่นก็นั่งสมาธิอื้อหยังเพิ่นแล้วของเพิ่นเรียบร้อยเพิ่นก็สิเข้าไปนอน พอแต่สิเข้าไปนอนแล้วบัดนี้ โทรศัพท์เพิ่นมันผัดแจ้งขึ้น
อืม
หากแต่ว่าเพิ่นก็ถ่ายรูปไหไปแต่พี่แล้ว
ครับ
บัดนี้พอแต่แจ้งขึ้นแล้วก็เลยไปเอาออกมามามาแล้วก็มันก็เป็นแสงขึ้น ในปากไหขึ้นไปจังซี่
เป็นเป็นแสงขึ้นเลยบ่แม่
เป็นแสงขึ้นแล้วคือโตโตไหนี่สิเป็นสีทอง
อืม
เออมันสิเป็นสีทองบ่แม่นคำผัน
ครับ
ตัวนี้มันอยู่ในโทรศัพท์เพิ่นว่าซั่น
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นเอามาเบิ่งมันก็เป็นสีทองบัดนี้มันก็ แบบคือคือไผ่นี่ล่ะคือเขาจุด
พลุ
จุดดอกไม้ไผ่นี่นะมันสิฟ
ดอกดอกไม้ไฟเรา โอู
ขึ้นไปเพราะแต่ขึ้นไปก็ไปจากหูไหนี่ล่ะก็ขึ้นได้ปากไหขึ้นไปก็เป็นเลขหก
้ อ
เลขแปดื
ม
เลขเก้าเท่านั้นล่ะอันเพิ่นบอกบัดนี้ทักเจ้ามาเพิ่นเอามาให้เบิ่งมันก็เพิ่นก็ขยายออกให้เบิ่งมันก็ มันก็เพิ่นแจ้งขึ้นคือว่าล่ะแล้วก็มีหกมีเก้ามีหกมีแปดมีเก้านั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ยายก็เลย สิไปเสี่ยงเบิ่งก่อนนะก็เลยไปซื้อน้ำเพิ่นพะปั๊มน้ำมันเก่า ก็เลยไปนอนเตียง ก็ว่าคันที่แม่นต้นนี้ก็ให้พันดีเนี่ยเด้อบัดพันว่าได้เลี้ยงแขกเขาเฮ็ดของที่เลี้ยงแขกเต็มเฮือนจักว่าขนมข้าวต้มไม่หยัง
อืม
มานี่ก็ คนก็มาเฮ็ดหลายๆหมู่อาแมง อาแมงอาป้าอาป้ามหลานตะเลินเขามาเฮ็ดน่ะ
ครับ
อันว่าในคำผันได้นี่
ในความฝันนี่บ่แม่อืม
นั่นแหละแล้วก็ว่าโอ้ยายสิฝันดีบ่ก็เลยมาเว้าให้หลานนี่ล่ะฟังมันก็ว่าแม่นล่ะทั่วยายนี่ผัดว่า
อืม
มานี่ ถึงมื้ออื่นมาอีกผัดมาผันอีกผันว่าที่ได้เลี้ยงแขกอีก หักได้ว่าเลขน่ะก็อยู่ใต้หมอนอยู่โต๊ะกับเก่านั่นล่ะหักบ่ได้อธิษฐานอีกเด้ ก็เลย
คันฝันจั่งซั้นก็ดี
ว่ามาเฮ็ดเขาสิเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเลี้ยงอีกล่ะคืนที่สอง บัดนี้ก็มีคือผู้หญิงคนหนึ่ง มัน อันยายนั่นสิย่างเขาไปหาเขา ผัดก้มเมืองเจ้าของมันเลือดไหลเต็ม
นั่นตั่วมัน
ว่าเป็นประจำเดือนเพิ่นว่าเฮ้ยเรากูเฒ่าปานนี้จะได้กูจังสิอันนี้เลือดก็ไหลลงน้ำขาลงอย่าเข้ามายายยาย
ครับ
<laughs> เพิ่นว่าเป็นเลือดไหม
โอ้ เขาบ่ให้เข้า
อืม
เออเพิ่นก็บ่ให้ย่างไปหาอันพวกเขาสิแต่งของย่านเขาขี้เดียดย่านเขาจังจังซั่นนะกับผันเท่านี้ล่ะ
อืมเป็น
เอออันผันหักจักสิแม่นบ่แม่นได้บัด
อืม
เอาไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยง
อืม
เอาเอายืนยันอีกทีหนึงได้แม่เป็นตัวใดหึ
บัดนี้ หึ
ตัวใดที่แม่ฝันในมื้อนั้นน่ะ
อันคือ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 ยาย
ยายเอาไปเสี่ยง
อย่าไปเสี่ยงเออ
เขียนเขียนเสียงว่าหกแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าศูนย์
หกแปดเก้า หกแปดเก้าเก้า
เออ
ยายเขียนแล้วก็เอาไปเสือไปเสี่ยงไต่หมอน
เก้าศูนย์ โอ้
ยายเขียนแล้วก็ไปเสี่ยงไต่หมอน
อันซื้อเข้าไว้แล้วได้ซื้อไว้แล้วในมือทั้งเจ้าแล้วก็เอาไปเสี่ยง
เอาบินที่มาเสี่ยงเอาบินมาเสี่ยงแม่นบ่ยาย
เออเอาเวียนมาเสี่ยงคันสิแม่นไก่ฝันดีนั่นล่ะหากจักมันสิแม่นบ่แม่นเด้อยายก็บ่ฮู้ตัวนี้
แม่น คือตัวนี้ลักษณะว่าตามความฝัน
มันมันเป็นคำผัน
แม่นแม่นตามความฝัน คือว่าซื้อเลขตัวนี้มามันฝันแบบนี้
บัดนี้คืนสองก็บ่ได้เอาออกกระป๋องอยู่นั่นก็
จังซี่นะ
อืม
ก็ผันอีกนั่นแหม
ซื้อเลขตัวนี้มามันฝันแบบนี้ก็เลยอธิบายให้พี่น้องฟังจังซี่
อืม
เออ
มันมันโต
ว่าไง
บัดนี้
เก่าๆอยู่
เออตัวเก่าๆอยู่นั่นบ่ได้เอาออกคืนที่สองมาผันอันที่ว่าเป็นเลือดที่เขาเขาสิเลี้ยงแขกอีกนั่นแหม
โตเก่าๆ เออ
สรุปแล้วนี่ย่านี่
โอ้
เออหากจักมันสิแม่นบ่
ฝันสองคืนสอด
อืม
แม่นบ่ฮู้
ฝันสองคืนสอด
บัดนี้หมอส่งเขาก็มาส่งเนาะ
ฝันหลังจากเอาไหขึ้นมาเห็นบ่
บัดนี้อันนี้ความจริงเด้อบัดนี้สี่ทุ่มหมอมาส่ง
ส่งมาส่ง
หมอทั้งเขมรมาส่ง
หมอส่งหมอส่ง
มาส่งยังไง
หมอทรงคือคือ
ที่ไฮบ่ครับแม่
หมอมาส่งเพิ่นผัดว่าเพิ่นผัดไล่พวกที่เข้ามานั่นว่าหนีหนีหนีจะอีหยังอย่าอยู่ดนอีหยังหนีหนีหนีมันบ่แม่นดอกเลขนี่เลขนี่คืออยู่ในโต๊ะเจ้าของเขาอะอยู่ในโต๊ะเจ้าของเขาเฮือนเจ้าของเฮือนเขาหุ่นจังแม่นเลข
อืม อืม
โต๊ะที่ได้ไปบ่แม่นหมอส่งนั่นผัดเว้าขึ้นจังซี่อันนี้คือเพิ่นมาส่ง
อืม
บะบะบางเทื่อเขาสิให้แต่เจ้าของ
แม่นบ่ สี่ทุ่ม
ครับ
บ้าน
อืม
บางเทื่อ
คือ
อืม
เขาสิให้แต่เจ้าของ
เลขนั้นอยู่นำเจ้าของบ้านเขา
คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่
อ่า
ยายเพิ่นเลยว่า
ที่กับเจ้าของบ้าน
ยายก็ไม่
แม่น
หมดเลย
คิดเนาะเอ๊ะคันว่าเลขอยู่นำเจ้าของบ้านอาเหลามันก็อายุห้าสิบ
นั่น
แม่นอยู่ดอกยาย
ครับ
บ้านเลขที่เขาก็สี่สิบเจ็ด
นั่น
ยายผัดไปนอนคิดจังซี่
อืม
ครับ
แต่ยายบ่ได้เว้ากับไผตัวนี้ยายพูดที่เว้านี่ล่ะ
โอ้ อืม
เจ้าของบ้านเขาน่ะล่ะดวงดีจังเขาพอให้
โอ้ แม่น
อืม
ถ้าเขาดวงบ่ดีเขาบ่พอ
บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า
แม่น อืม
อีกบ่ดนเพิ่นว่าอีก
อันนี้ยายคิดว่า
ครับ
บ่ดนล่ะสิเห็นเร็วๆนี่ล่ะสิขึ้นเร็วๆนี่อีกคือคลอง
อืม
โอ้
อืม
เออเดี๋ยว
สิสิ
สิมี
ก็คลองเที่ยวสิได้คลอง
เดี๋ยวสิมีแม่
อันหมอทรง
อืม
ขึ้นอีกอยู่
อืม
นี่ล่ะหมอทรงในมือสี่ทุ่มนี่
ครับ
อืม
คนเขมรได้นี่มาส่ง
อ๋อ
ก็ฮู้เท่านั้นล่ะ
แสดงว่าคนแต่ไกลแต่ไกลเขาก็มา
เออ
พอได้ข่าวเขาก็มาเบิ่ง
เขาได้เข้าเขาก็มาเขาก็มาไผก็มาไผก็มาแม่นบ่
แม่น
อืม
โอ้ว่าเจ้าก็หลายมื้อเช้าก็พระบรรจารย์มาก็เต็มรถ
อืม
อ่า
สรุปแล้วนี่ย้ายของขึ้นยัง
บ่บ่
ฮะ
บ่
ทันขึ้นจ้ะบ่ทันขึ้นจ้ะบ่ทันเขาว่าอีก
ของมันขึ้นบ่ครับ
บ่เพิ่นบอกอันหมอทรงน่ะเพิ่นเขมรน่ะล่ะมาแล้วเพิ่นบอกว่าเลขนั้นอยู่นำเจ้าของบ้าน
อาทิตย์หนึ่ง อืม
แต่หากอีกบ่โดนของนี่สิขึ้น
อืม
อืม
สิขึ้นอีก
โอ้คันแม่นของขึ้นนี่บอกว่าดังแฮงกว่านี้
ดังมงเลยเนาะ
ดังแฮงกว่านี้
เออ
ของนี่ก็ก้องกลางวันอยู่แล้ว
แม่น
อืม
หักคันแม่นจังเพิ่นว่าได้ล่ะเพิ่น
ของก็สุดยอดเลยแหล้ว
สิได้เร็วๆนี่ล่ะสิอันหมอเจ้าของเฮือนก็โอ๊ยคนคิงลุก
แม่น
อืม
แม่นอยู่แต่ซ้ำนี่หนูมายังขนคิงลุกล่ะ
อันอะเรานั่น เออ คนคิงลุกว่า
หนูมาสิเห็นซ้ำนี่หนูยังขนคิงลุก
แต่กี้มันก็มีกกโพใหญ่อยู่นี่เนาะสู้ก็เกิดทันอยู่แม่นบ่
บ่หนูบ่ทัน
ต้นโพใหญ่แต่กี้อยู่นี่
อ๋อพุ่มพุ่มหม้องนี้เป็นต้นโพธิ์ใหญ่โบราณได้บ่แม่
แต่ก่อนมีต้นโพต้นหนึ่งบักใหญ่อยู่นี่
ฮัก อืม
อืมอยู่ละแวกนี้เลยบ่หมู่ละแวกไหนี่บ่ครับ
หักหักสิมี
จักมันอยู่วังใดอยู่วังนี้หรืออยู่วังไหก็บ่ฮู้
อืม
หักหักสิมีคนเฒ่าเขาว่าหม่องนี้มันเป็น มันเป็นคนเฮือนสมัยคนโบราณตั้งแต่ดนดนมา
อืม ย้ายบ้านย้ายเมืองบ่แต่กี้แม่นบ่
ตั้งเจ้าที่อยู่วัดนั่น
จาก
ครับ
ตั้งแต่รุ่นเจ้าที่อยู่วัดแม่นบ่ยาย
ครับ
จากกับสิแม่น
อยู่วัดอยู่พ่อใหญ่ศรีคอนเต่า
แต่ว่าคนนี่ตั้ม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 อะเรามันว่าเด้อ
อ๋อ
อืม
มื้อแรกมันมันผันว่ามีผู้หญิงมาบอกว่าให้ไปขุดเอาหให้เงินให้คำขึ้นให้
ครับ
เรานี่คือเจ้าข่องบ้าน
แหน อันนี้อยู่บ่อนนี้อยู่
อืม
คือคือคนที่ขุดพ่อนั่นล่ะ
บ่อนนี้อยู่บ่อนนี้ก็บอก
ครับ
ครับ
อืม
บัดนี้มันก็บ่เว้าให้เมียมันฟังมันย้านเมียไปหาเว้าย้านบ่เป็นความจริงนะ
เออ
มันก็เลยลุกขึ้นมันก็ได้เสียมมันก็ไปขุด
อืม
อืม
ไปขุดก็บ่เลิกดอกมันว่า
อืม
ครับ
ขุดออกบ่กว้างบ่หยังดอก
อืม
ก็ไปพ้ออีหลีมันจังได้
มันผัด
ขุดมานี่
มันผัดถมไว้เนาะใหญ่
วันนี้วันนี้วันนี้ย้าย
เออ บัดนี้ก็เลยยายก็ลงมาก็เนี่ยมันเป็นหลานเนาะมันก็ลงมาหามันเรื่อยก็ว่ามื้อมื้อแลงนี่ให้มึงเก็บดอกไม้ขันห้าขันแปดแล้วก็บูชาเอาเด้อ
อืม อืม
มันก็ว่าอุ๊ยมื้ออื่นจังบูชาบ่ได้แต่มื้ออื่นวันพระมื้ออื่นก็มื้อดับแม่นบ่
เออ
ยายก็เลยบอกว่ามึงได้มื้อนี้มึงก็ต้องเสี่ยงโชคเอามื้อนี้
อืม
มันโชคต่างหากวันพระต่างหากยายก็บอกจังซี้มันเฮ็ดจั่งใดยายขันห้าขันแปดมันก็เก็บดอกไม้ขันห้าขันแปดบูชา
อืม อืม
บัดนี้มันจุดธูปมันก็ว่าเก้าเก้าศูนย์
อืม
เออนี่มันจุดธูปมันว่า
ตัวนี้ตัวนี้เลยของเจ้าของบ้านแม่นบ่ตัวนี้คือคือเจ้าของบ้าน
เก้าเก้าศูนย์มันว่า บัดนี้ มันก็นอนกลางคืนมันก็ว่ามีผู้ชายมาบัดนี้ผู้ชายก็สูงสูงใหญ่ดำ
อืม อืม
แล้วก็เพิ่นก็บ่เว้าหยังใดเพิ่นเอาแต่ทองมาสวมคอให้หนักสองบาทว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็บอกว่าเอาให้แล้วละว่าเพิ่นก็ไปเว้นตกพุ่นวือๆมันว่า
แต่แม่นเขามีแต่
บ่หันละหลังหันหยังใดย่างไปเว้นตก
คำผันของเขานี่มีแต่ดีๆเนาะ
นั่นด้วยมันก็ได้
เออบ่อันนี้จัก
ตื่นทั้งเช้ามันก็สอนให้เฮาพังก่อนหมู่เลย
อัน อืมมันเป็นบ้านโบราณเป็นวังติยายเป็นวังเป็น
จักก็สิแม่นบ่คือจังใดบัดนี้เพิ่นก็ว่าบ่แม่นมีแต่เท่านี้ได้สิมีพระพุทธรูปอีกอยู่หั่นล่ะ
อืม
อืม
เอออันไหนเขาส่งเนาะ
อืม
จักสิจังใดอันนี้ก็เว้านำเขาส่ง
อืม
หากแต่ว่าของนี่สิเห็นเร็วๆนี่ว่าซั่นอันหมอ
ที่ อืม
หมอเขมรว่าน่ะ
เออคันแม่นของ
มื้อเพิ่นมาส่งกลางคืนน่ะ
คันแม่นเห็นของเราโอ้ย
สี่ทุ่มเพิ่นมา
หอสิได้เงินใหม่ไวๆนี่ละอืม
เพิ่นว่าสิสิขึ้นไวๆนี่ล่ะของมันน่ะ
อืมคันแม่นของขึ้นอีหลีนี่หอสิได้เงินใหม่
เพราะแต่เขาบอกเขาเราบอกเจ้าของเฮือนเจ้าของเฮือนว่าโอ้ยคนคิงลุกมันว่า
อืม
อะไรวะ
ธรรมดาล่ะเนาะเห็นมันก็ตื่นเต้นคือว่าล่ะแต่หมู่เฮามาเห็นจังซี่ก็ยังหนูก็ยัง
แม่น บัดนี้บ่อนใดกันนี่ล่ะบ่อนก็ไปน้อยนี่
เออหนูไปเบิ่งแล้ว
จะไปติดเออเขาก็บอก
เสียเสียแต่มันถมไว้
เออเขาบอกมึงขอไปถมเฮ็ดหยังคือมึงบ่
เออ
ห้อยมึงขุดมึงก็จงไว้จังซั่น
อืม
บอกดอกก็ว่าแต่สิมีแต่ไหก็เอาขึ้นแล้วก็ถม <laughs> เพิ่นสิหัวเพิ่นสิว่ามีแม่นหยังอีกว่าซั่น
ครับ ครับครับเดี๋ยว ครับอ่าตัวเลขยืนยันอีกทีหนึงได้แม่ให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังที่แม่ความเป็นความฝันของแม่เอาไปเสี่ยงตัวนั้นเป็นตัวใดตัวใดครับผม
จ้า
โต๊ะโต๊ะเก่าที่
ก็ เก้า
ตัวเก้า
ยายเขียนไป
เก้าหกโอ้เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
โอ้ไอ้หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
คือมันขึ้นขึ้นไปจังซี่เลขหกสิขึ้นก่อน
ครับ
มันสิออกมาก่อนเลขหกบัดนี้ก็อันเป็นคือไผบังไผผุขึ้นไปแหม
อืม
เลขหกบัดนี้ก็เลขแปดแล้วก็เลขเก้ามีเท่านั้น
อืม อืมเอาเขียนให้ยายแหน่ยายนำเนี่ย
บัดนี้เมีย เมียชายเอามาให้เบิ่ง
เท่าใดก็
เขาบ่ให้จดใส่มือมันบ่ออก
หกแปดเก้าใช่ไหมแม่
บ่
เออ
แม่แม่มันบอกหก
เขาบ่ให้เขียนใส่มือ
เขาไปเขียนใส่มือแต่จื่อได้
หกแปดเก้า
เขาถือ
อยู่ดอกหกแปดเก้าแต่มันเรียงลงมาจาก
หกแปดเก้า
เดี๋ยว
สี่มัน
หก
คันที่
บ่แม่นเรียง
แปดเก้านะครับ
ให้
จากสี่
เออเออ
หกแปดเก้า
แต่แต่เจ้าของที่เพิ่นฝันเก้าเก้าศูนย์ที่เจ้าของเพิ่นได้พ่อใหญ่เหลานั่น
เพิ่น บ่เพิ่นบ่ได้ฝัน
เพิ่นให้เพิ่นเห็นเลย
เพราะเพราะว่าให้ไปเก็บดอกไม้บูชาเพิ่นจุดธูปธูปมันเป็นเลขเก้าเลขเก้าเลขศูนย์
อืม โอ้ธูปขอโชคธูปขอโชค
เราว่า บ่ได้ฝันต้น
เออเออ
อ๋อเป็นธูปเสี่ยงทาย
เออ บัดนี้นอนก็โอ้ยเพิ่นน่ะอันนี้แม่มึงเพิ่นน่ะทำไมได้เก้าเก้าศูนย์แล้วนี่เพิ่นน่ะบ่แม่นสิเก้าเก้าศูนย์ละบ่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืมบางบางเทื่อก็ออกในขี้ธูป
เออบัดนี้จังได้นอน นอนจังได้ฝันว่าเขาเอาของมาสวมคอให้
อ่า
นะ
โอ้ยเป็นจังบุญพอเนี่ยเถาะแม่
นะครับผมสรุป
ครับ
อันโตก็สิฮู้ด้วย
แห้งทุกข์แห้งยาก
อันที่มาส่งมื้อนั้น
ดูบ่ได้มาดูพวกมานี่
บ่อันโตที่เก่า
แล้วก็
แต่เจ้าของเฮือนเพิ่นเองเพิ่นก็ว่าเก้าเก้าศูนย์
ตัวเลขของเจ้าของเงินกับ เก้าเก้าศูนย์
จ้าอันแต่เลขเลขเพิ่นขึ้นในไหไอ้ที่เขาว่าเขาไปเห็นนั่นคือหกแปดเก้า
อืม
ครับผมต้องขอขอบคุณแม่หลายๆแม่ซื้อหยังน้อครับนี่
จ้า คือป้านี
แม่ป้านีโอ๊ยกระดาษกะกระดาษทราย
แม่ปานีบ้านบ้านไผ่เนี่ยเนาะ
บ้านไผ่
ครับต้องขอขอบคุณแม่หลายๆนะครับเด้อที่มาให้ข้อมูล
จ้า
ครับแม่ขอบคุณครับ
เอฟซีนะครับผม
โอ้ยให้มีสุขมีลาภอีหลี
ผมนะครับ
อืม
เนี่ยเถาะจะแม่นอยากให้ถูกเนาะ
ครับ
ลิต้นหลานกับบังพอง
ได้
ดีต้นหมดกูคน
เออลิต้นหลานน่ะ
ครับ
ได้กะเงินก็
เบิงเบิง
อืม
ก็เบิ่งเฮือนชานเถาะก็เบิ่ง
ไปเบิงเฮือนเบิงซานหัวเนี่ยน่ะ
ครับอยากให้หลานได้เฮียนได้ซ่านอยู่ดีมี
เออ
เออ
แห้งเนาะ
อยากให้ครอบครัวเขาอยู่ดีมีสุขอยากให้เขาได้ขึ้นมือขึ้นตีน
อืม อยากให้เขาอยู่ดีมีแฮง
หกแปดเก้า
นั่นละ
จ้าบ่ซั่นสิว่าติว่า
กับเก้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์กับ
อืม
มึงก็เดมหอบ่มีหม้องสิเอาไว้
สี่เจ็ดนะครับผม
อืม
เฮาก็ไปไว้บนนอนเนาะยายก็บ่อยากให้เอาไปเมี้ยนบ่อนนอนแม่นบ่
อืม อืม
ไป มันก็เป็นบ่อนนอนกับบ่อนเอาของไว้
เออ
หากมันบ่มีไม้บ่มีหยังสิพามันเฮ็ดน้อยๆไว้หัวนอนเฮือนแล้วก็สิได้เอาเพิ่นวางในโต๊ะแล้วก็หาดอกไม้หยังมาวางนี่ผู้ใดมาก็ให้เพิ่นได้ไปไหว้เองในนี่ได้แหม
มันก็เฮ็ดจังไดบ่ได้แล้วยายแนวความบ่มีเนาะ
มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้
บ่ทันมีทุน
ยายมีอยู่ดอกสังกะสีกับผ้ากระตูน่ะคันมึงย้านเขามาลักเอาอันเว้ากับมันนั่น
เออความความบ่มี อืม
หากเหาะก็บ่มีหอนเงินสิไป
อืม
นะเหาะหาเช้ากินค่ำเนาะก็ไปจั่งซี้เนาะจักสิ
อืม
ครับผมเดี๋ยวครับมีโชคงวดนี้ครับ
ว่าจั่งใด
เอฟ ซี มันก็สิอยู่ดีมีแห้งซอยอยู่ดอก
จ้าโอ้ยแม่นแน่เถาะให้เพาะมีบ่อนอยู่บ่อนเซา
อืม
เขามีซอยอยู่ครับมีโชคงวดนี้เนาะอ่า
อืม
แม่น
ขอบคุณแม่หลายๆครับผมที่ได้มาขอบคุณนะครับขอบคุณครับแม่
จ้าจ้า
ครับขอบคุณครับ
ครับ